ສານຂັນບູຊາພະ ສານຂັນບູຊາ ສານໃຫຍ່ ປະມານ 35 ເຊັນ ໜ້າກວ້າງປະມານ 35 ເຊັນ ເຮົາເອົາຕອກມาวาง 10 เส้น สานไหลคัดเข้าไป สานไหลคัดธรรมดา ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง เอาตอกสั้งสานเข้าไป แล้วเราก็เอาตอกใหญ่มาสานขั้น ตอกใหญ่มาสานขั้นอัดไว้แบบนี้ ตอกใหญ่มาสานแบบนี้ แล้วเราก็เอาตอกสั้งมาสานขั้นนี้อีก สานเข้าไปแล้วเราก็เอาตอกใหญ่มาสาน สานเข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาตอกน้อยตอกสั้งนี่มาสานขั้นไว้ แล้วก็เอาตอกใหญ่มาสาน แล้วเราอยากก่อตัวแบบก้นตุ้มก็ได้ หมายความว่าเอาตอกใหญ่นี่พับม้วนเข้าไปเลยสานเครื่องกลางออก อันนี้เราสานแต่ข้อข้างขึ้นไป หมายความว่าเราตัดตอกใหญ่ ตัดตอกใหญ่ให้มันพอดี เราจะเอากว้างเอาใหญ่สำใดแล้วเราก็ตัดตอกใหญ่อันนั้นพอดี แล้วเราก็สานเข้าไป สานเข้าไปเรื่อยๆจนพอความต้องการของเรา ได้ประมาณนี้แล้วเราก็เอาตอกน้อยมาไผ่กาว ไผ่กาวสองเส้นอ้อมรอบ เอาไผ่กาวเฮ็ดให้ตอกซังมันอยู่ดี มันแน่นหนาตื้ม ໄພກາວນີ້ເຮົາຢາກໄພສອງຮອບກໍໄດ້ ຫຼືວ່າຮອບດຽວກໍໄດ້ ຖ້າຕອກເຮົາຍາວເຮົາກໍໄພສອງຮອບ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ເກີນສອງຮອບ ຖ້າຕອກເຮົາສັ້ນເຮົາກໍໄພຮອບດຽວ ໄພກາວໄປແບບນີ້ ເມື່ອໄພກາວແລ້ວເຮົາກໍມາໃສ່ໄມ້ຂັດກົ້ນ ລັກສະນະຄືເຮົາສານກະຕ່າ ແລ້ວເຮົາກໍມາສານຂຶ້ນກົ້ນມັນ ກໍຕົ້ນທຳອິດ ແມ່ນເຮົາກໍສານລາຍຂັດ ເອົາຕອກສານສອງເສັ້ນ ມາສານລາຍຂັດທຳມະດາ. ເວລາເຮົາສານເຂົ້າໄປແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາມືກົດຕອກຊັ່ງນັ້ນລົງ ສານເປັນລາຍຂັດເຂົ້າໄປພ້ອມກັນສອງເສັ້ນນີ້ເນາະ ສານເສັ້ນທີໜຶ່ງແລ້ວກໍສານເສັ້ນທີສອງ ອ້ອມຮອບໄປ ສານແລ້ວເຮົາກໍເອົາມືກົດຕອກຊັ່ງນັ້ນລົງ. ເມື່ອເຮົາເອົາພໍສ່ຳນີ້ແລ້ວ ຄວາມສູງເຮົາເອົາພໍສ່ຳນີ້ ສູງຂອງຂອບປາກມັນ ແລ້ວເຮົາກໍມາເອົາຕອກນ້ອຍມາບິດ ນີ້ມາໄພກາວອີກບາດໜຶ່ງ ຕອກນ້ອຍມາບິດແລ້ວກໍມາສອດເຂົ້າແບບນີ້ ແລ້ວກໍໄພກາວ ເອົາໄພກາວອີກຮອບໜຶ່ງ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ຕອກຊັ່ງນັ້ນມັນຢູ່ຕົວ ມັນແຂງແຮງ. ເພາະວ່າຮອດຕອນນີ້ແລ້ວ ຫຼັງຈາກໄພກາວແລ້ວ ເຮົາຈະໄດ້ບິດຕອກຊັ່ງນັ້ນຫັກລົງກັບຄືນມາທາງກົ້ນມັນພີ້. ສະນັ້ນຕອນແຄມເທິງ ຖືບ່ອນນີ້ຖືວ່າເປັນຂອບເທິງ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໄພກາວໄວ້ ເພື່ອຄວາມລະອຽດ ແລະ ມັນແໜ້ນໜາດີ. ແລ້ວເຮົາກໍມາບິດຕອກຊັ່ງຫັ້ນກັບຄືນ ບິດກັບຄືນ ບິດກັບຄືນຫຼັງ ແລ້ວເຮົາກໍມາສານ. ຫຼັງຈາກເຮົາບິດຕອກຊັ່ງກັບຄືນຫຼັງໝົດຄູ່ເສັ້ນແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາຕອກຊັ່ງຫັ້ນມາໄປກັນ ໄປກັນເປັນຕາຫ່າງໆແບບນີ້ ແລ້ວກໍເອົາຕອກສານເສັ້ນໜຶ່ງມາສານ ສານເສັ້ນດຽວ ສານແບບລາຍຂັດຕາແຫຼວ. ຫຼັງຈາກເອົາຕອກຊັ່ງໄປກັນ ເສັ້ນໜຶ່ງ ໜຶ່ງໄປເບື້ອງຊ້າຍ ເສັ້ນໜຶ່ງ ໜຶ່ງໄປເບື້ອງຂວາ ມັນຈະເປັນລາຍຕາແຫຼວ ແລ້ວກໍເອົາຕອກສານມາສານ ຂັດໄປຕາມລາຍຂອງມັນ.
สานไปแบบนี้ เราเอาตอกสานมาสาน แต่ละบ่อนให้มันได้หอบสองหอบเนาะ สานเทื่อหนึ่งให้มันได้สองหอบ ให้มันได้สองหอบ อันนี้มันหอบที่หนึ่งแล้วหอบที่สอง อันนี้เราสานเข้าไป หอบที่สองของเทื่อที่สอง อันนี้เราสานอยู่นี่แม่นหอบที่สองของเทื่อที่สอง เรายังจะสานขึ้นไปอีก มันกลายมาเป็นสองเส้นหรือว่าเป็นสามเส้นก็กลายมาหน่อยนึงก็ได้ แล้วเราก็ตัดส่วนมันออก เราก็สานเข้าไป อันนี้มันหอบที่สองแล้ว มาเราสานสองเทื่อแล้ว บัดนี้เราก็มาไปตอก สั่งนี้ ไปตอกสั่งแล้วก็สานเกี่ยมสานหอบที่สาม แต่ละหอบสานคือกัน สานแบบไปลายตะเหลว เมื่อสานได้ประมาณนี้แล้วเราก็มาม้วน ถือว่าเราสานสี่หอบ สานได้ประมาณนี้เราก็มาม้วน ม้วนท้ายนี้เป็นม้วนตอกที่อยู่ข้างในก่อน ตอกที่อยู่หอบข้างในนั้นเราก็เอาออกมาขัดคู่อยู่นอกนี้ แล้วเราก็มาหัก หักแล้วก็เน็บเข้าไปแบบนี้ เอาเส้นอยู่ในออกมาขัดคู่อยู่นอกนี้ แล้วก็แทกมาอีกคู่หนึ่ง แล้วก็หัก ประมาณนี้หักแล้วเราก็เน็บเข้าใน นี่เนาะ หมายความว่าเอาเส้นอยู่รอบในเข้ามา ฮอดตอนนี้แล้วเราเอาเส้นอยู่รอบนอกสานบัดนี้ สานสอดเข้าไปแบบนี้ หมายความว่าเราม้วนเส้นอยู่รอบในแล้ว แล้วเรามาม้วนเส้นรอบนอกนี้ รอบนอกเราก็เอาออกมาคัดกัน แล้วก็เสียบเข้าไปทางในแบบนี้ เราพับบิดออกมา พับบิดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เสียบเข้าทางใน หลังจากสอดเข้าหมดคู่เส้นแล้ว เราก็มาหักตอก ตัดส่วนตอกที่เหลือนั้นออก ตัดส่วนตอกที่เหลือนั้นออก แล้วก็จะได้ขันประมาณนี้ เป็นขันกระย่อง เป็นขันบูชาพระ ขันนี้ใหญ่หลายเติบเนาะ ประมาณ 35 หา 40 เซนพุ่นละ 35 เซนหา 40 เซนหน้ากว้าง แบบขันใหญ่
สานแล้วได้สองขัน